สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 และวันนี้นะครับผมเราได้รับเกียรติจากรุ่นพี่บัณฑิตดีเด่น ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมพี่ณัฐพัฒน์คงแจ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะทราบประวัติส่วนตัวของพี่สักเล็กน้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวณัฐพัฒน์คงแจ่มค่ะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนครปฐมค่ะสอนชั้นอนุบาลค่ะ
ครับผมอยากจะทราบสาเหตุว่าทำไมพี่ถึงมาเรียนปฐมวัยได้ครับผม
ค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือชอบเด็กค่ะชอบมากๆแล้วก็คือเด็กอะจะมีพัฒนาการที่แต่ละวันที่ไม่เหมือนกันเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับเขาค่ะ
อ๋อครับ พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างผมกับการที่ได้รับตำแหน่งบัณฑิตดีเด่นในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคณาจารย์แล้วก็อาจารย์ทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เห็นว่านิ้งนะคะได้เป็นบัณฑิตดีเด่นแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับนิ้งค่ะ
ถือซะว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวพี่เองแล้วก็ครอบครัวด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ครับผมพี่มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างครับ
ค่ะความตั้งใจของนิ้งนะคะก็คงจะเป็นการดูแลเด็กๆอนุบาลที่ดูแลอยู่ตอนนี้แล้วก็อาจจะดูแลในอนาคตให้ดีที่สุดค่ะก็จะเอาประสบการณ์ที่ได้เรียนมาแล้วก็ความรู้ที่ได้เรียนมาจากที่คณาจารย์ได้สอนอาจารย์ได้สอนทุกวันก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็ใช้กับเด็กอนุบาลค่ะ
ครับผมอย่างสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่แสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆบัณฑิตทุกคนเลยนะคะก็วันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของหลายๆคนแล้วก็ของหลายๆครอบครัวอีกเช่นกันก็ตั้งหน้าตั้งตารอจนถึงวันนี้ที่ได้รับปริญญานะคะก็ยังตื่นเต้นค่ะตัวเองก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็คงคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ครับผม ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับผมที่เราได้บัณฑิตดีเด่นที่ดีในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่บัณฑิตดีเด่นปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมพี่ณัฐพัฒน์คงแจ่มขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ